สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมจะ มาเปรียบเทียบนะครับ ตัวแท็บเล็ตของ Xiaomi นะครับ เป็น 2 รุ่นไหนไปไม่ได้เนาะก็คือเจ้า ตัว Pad 7 Pro นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Pad 6S Pro นะครับ 12.4 นิ้วนะครับ 2 ตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่ถามกันมาเยอะแยะนะครับว่าเลือกตัวไหนดีนะครับ เอาจริงๆเลยนะส่วนตัวเลยผมว่ามันก็เลือกยากจริงนั่นแหละนะครับ เนื่องด้วยจากว่าไอ้เจ้าตัว 6S Pro 12.4 เนี่ยก็ทำมาซะดีเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ perfect ไปซะทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น CPU เอยหน้าจอเอยแบตเตอรี่ชาร์จไวอะไรต่างๆ ระบบเสียง ค่อนข้างครบครันนะครับ แต่ก็จะเป็นรองตัว 7 Pro นะครับในเรื่องของความสดใหม่ในด้านของเทคโนโลยีตัวชิป CPU นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการพกพาต่างๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกนะครับ ไปดู ในแต่ละสเปค ในแต่ละหมัดต่อหมัดกันเลยเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนไปดูสเปคเปรียบเทียบกันนั้น เดี๋ยวผมขอไป ย้อนไปดูคลิปที่แล้วกันนิดนึงเนาะว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาอย่างไรกันบ้าง จากคลิปนี้ครับรีวิว Xiaomi Pad 7 Pro นะครับจากคนใช้จริงของจริงดีแค่ไหนเนี่ย ก็มีเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะ ทั้งสิ้นก็ 230 รายการนะครับ ก็มีหลากหลายครับ บางคนก็ ถามว่าซื้อดีไหม หลักๆเลยเนี่ยไอ้มันเด่นด้านไหนบ้างอะไรโอเคผมก็ตอบไปบางส่วนนะครับ สามารถที่จะไปวนดูในนี้ได้เนาะแต่ที่ถามกันมาบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถามว่า เจ้า Mi 7 Pro เนี่ยกับ เจ้า Pad 6S Pro เนี่ย 2 ตัวเนี้ยอันไหนน่าซื้อกว่ากันเนี่ย เห็นไหมครับ คำถามนี้ก็มีเนี่ยถ้าเน้นดูหนังฟังเพลง 7 Pro กับ 6S Pro ตัวไหนตอบโจทย์กว่าครับ หลายๆคำถามมันซ้ำๆกันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันต่อเลยนะครับ ว่าเจ้า Xiaomi Pad 7 Pro กับ Pad 6S Pro เนี่ยหมัดต่อหมัดแล้วมีอะไรแตกต่างกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาเทียบกันเลยนะครับหมัดต่อหมัดนะครับระหว่างเจ้าตัว Pad 7 Pro กับ Pad 6S Pro นะครับ ผม ทำเป็นสไลด์มาให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนาะหลักๆเลยก็มีประมาณ 4 ประเด็น ประมาณนี้เนาะก็มากันที่หัวข้อแรกนะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอของ Pad 7 Pro เนี่ยจะมีหน้าจออยู่ที่ขนาด 11.2 นิ้วนะครับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 3.2K นะครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แสดงผล HDR ได้นะครับ แล้วก็รองรับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 800 นิตนะครับ มีความลึกของสี 12 บิต รองรับ DCI-P3 แล้วก็ HDR นะครับ ปรับแบบอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของ Pad S Pro เนี่ยก็มากับหน้าจอขนาดใหญ่กว่านะครับ 12.4 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่ากันเยอะอยู่นะครับ เห็นตัวเลขนิดๆ แต่ถ้าเทียบเครื่องแล้วก็มีผลกับการเล่นเกมหรือว่าเสพคอนเทนต์เลยแหละครับ หน้าจอนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 3K นะครับ อันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่า 7 Pro เนาะ แล้วก็อัตรา refresh rate เท่ากันนะครับ อยู่ที่ 144 Hz นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะแสดงความสว่างสูงสุดได้มากกว่านะครับ แสดงอยู่ที่ 900 นิตนะครับ ก็จะได้เปรียบในเรื่องของการทำงานกลางแจ้ง หรือว่าเวลาเราไปใช้งานนะครับ ในลักษณะของ outdoor อะไรเงี้ย เครื่องที่สามารถแสดงผลได้สูงกว่าในเรื่องของแสงเนี่ย มันก็จะมองเห็นได้ดีกว่านะครับ ความลึกของสีก็ 12 บิตเท่ากันครับ รองรับ DCI-P3 นะครับ แล้วก็ HDR10 นะครับ แล้วก็ปรับแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ถ้าเทียบกันในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็ต้องยกให้ Pad 6S Pro นะครับ อาจจะได้ประโยชน์มาหลายอย่างนะครับ ในเรื่องของความใหญ่กว่า ในเรื่องของความสว่างของจอที่มีมากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ HDR10 นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเล่นเกมสนุกกว่านะครับ เสพคอนเทนต์ดูหนังได้ดีกว่านั่นเองครับ มาอีกหนึ่งหัวข้อครับ หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนตัดสินใจยากนะครับ เพราะว่าในหัวข้อนี้จะเป็นในส่วนของชิปเซตนะครับ ซึ่งชิปเซตทั้ง2รุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ตัว 7 Pro เนี่ยก็จะใช้เป็น Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ ในส่วนของ Pad 6s Pro นะครับ ก็จะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ CPU จะเก่ากว่านะครับ ออกมาก่อน 7 Pro นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุอานามอาจจะมากกว่านะครับ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่า 8s Gen 3 นะครับ แต่ก็ไม่มากครับ สูสี สูสี ไปดูผลการทดสอบนะครับ ชิปเซตของ 7 Pro เนี่ย 8s Gen 3 เนี่ย คะแนน AnTuTu นะครับ ได้อยู่ที่ 1,504,690 คะแนนนะครับ Geekbench เนี่ยอยู่ที่ 6,317 นะครับ ส่วน 3D Mark เนี่ยอยู่ที่ 1,439 นะครับ มาดูในส่วนของ 6S Pro กันบ้างนะครับ AnTuTu อยู่ที่ 1,539,762 นะครับ Geekbench อยู่ที่ 8,800 นะครับ แล้วก็ 3D Mark อยู่ที่ 11,333 นะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของ AnTuTu กับ Geekbench เนี่ยSnapdragon 8 Gen 2 นะครับ จะทำคะแนนได้มากกว่านะ เนี่ย มากกว่ากันนิดนึงนะครับ แต่ในส่วนของ 3D Mark เนี่ยตัว 8S Gen 3 ทำได้ดีกว่านะครับ ถือว่าไม่เยอะครับ ไม่เยอะ ไล่เลี่ยกันประสิทธิภาพนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้เห็นผลอะไรชัดเจนขนาดที่แบบมากมายนะครับ มาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในส่วนของ Pad 7 Pro เนี่ยมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 8,850 มิลลิแอมป์อาวนะครับ รองรับการชาร์จเร็วแบบ Hyper Charge นะครับ ได้ที่ 67 วัตต์นะครับ ชาร์จเต็ม 0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลา 79 นาทีนะครับ ก็คือชั่วโมงนิดๆเนาะ มาดูในส่วนของ Pad 6S Pro นะครับ อันนี้รองรับบ้าบอไปเลยครับ 120 วัตต์ Hyper Charge นะครับ ชาร์จเต็ม 0 ถึง 100 ใช้เวลา 35 นาทีนะครับ ขนาดแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ผมว่าเจ้าตัว Pad 6S Pro เนี่ยก็จะอึดกว่าแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่มากกว่าด้วยนะ เพราะว่าจอก็ใหญ่กว่า แบตเตอรี่ก็ใหญ่กว่านะครับ มาดูในส่วนของลำโพงนะครับ ในเรื่องของเสียง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ เพราะว่าในเรื่องของการเสพมัลติมีเดีย คอนเทนต์ต่างๆ รวมถึงการเล่นเกมเนี่ย ถ้าเกิดเสียงที่ออกมาเนี่ย เบสออกมาเป็นลูกๆนะครับ เสียงรอบ surround รอบทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมก็จะมีอรรถรสเริ่มรวมถึงการดูหนังฟังเพลงไม่ว่าจะเป็น Netflix ต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ Pad 7 Pro เนี่ยมากับลำโพง 4 ตัวนะครับ รองรับระบบ Dolby Atmos นะครับ ในส่วนของ Pad 6S Pro เนี่ย อันนี้ก็บ้าบออีกครับ มากับลำโพง 6 ตัวนะครับ อันนี้อลังการกว่าแน่นอนเนาะ เสียงออกมามีมิติมากกว่านะครับ ในเรื่องของความดังก็จะมีความดังมากกว่าเนื่องจากลำโพงที่มากกว่าครับ ไปต่อกันเลยครับ ในเรื่องของการทำงานเนาะ ในโหมดฟังก์ชันนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าโหมด Interconnectivity นะครับ โหมดนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆในการใช้งานนะครับ พูดง่ายๆว่าทั้ง2เครื่องรองรับด้วยกันทั้งคู่นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะเป็นการใช้โทรศัพท์ Xiaomi นะครับ ที่อัปเดตในส่วนของ HyperOS เป็น HyperOS 2.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ Connect กับตัวแท็บเล็ตได้อย่างง่ายดาย โดยทำการผ่าน NFC นะครับ โดยการที่เอาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไปแตะที่มุมของแท็บเล็ตนะครับ แล้วหน้าจอนะครับ หน้าจอของมือถือเราก็จะไปปรากฏอยู่ในแท็บเล็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 7 Pro หรือ 6S Pro ก็ทำได้นะครับ ที่มากไปกว่านั้นครับ ฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าสามารถที่จะ Copy ไฟล์นะครับ Copy ไม่ว่าจะเป็น Text นะครับ หรือว่ารูปภาพต่างๆนะครับ โยนไปมาระหว่างตัวแท็บเล็ตกับตัวโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดายรวมถึงสามารถที่จะใช้เป็นรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะพิมพ์ LINE นะครับ LINE อยู่ในมือถือก็สามารถที่จะพิมพ์ในแท็บเล็ตก็ได้ ตรงนี้สะดวกมากๆนะครับ ผมชอบมากฟังก์ชันนี้เนาะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลองใช้ไปลองใช้ดูนะครับ แต่ข้อแม้ก็คือจะต้องอัปเดตนะครับ HyperOS เป็น 2.0 นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของบลูทูธนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ค่อยทำการเชื่อมต่อนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มาในส่วนของรูปร่างแล้วกันเนาะ ในส่วนของ body นะครับ Pad 7 Pro เนี่ยเนื่องด้วยเขามีจอที่เล็กกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของเครื่องเขาก็จะเบากว่าเนาะ อยู่ที่ 500 กรัมนะครับ มีความบางที่บางกว่าอยู่ที่ 6.18 มิลลิเมตรนะครับ มาในส่วนของ 6S Pro บ้างนะครับ 6S Pro เนี่ยจอใหญ่กว่าเนาะ อย่าลืมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาของเครื่องก็ต้องมีมากกว่า แต่ไม่เยอะครับ หนามากกว่า 7 Pro อยู่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ ไม่เป็นนัยสำคัญนะครับ แต่น้ำหนักเนี่ยจะมากกว่ากันประมาณ 90 กรัมเนาะ ในส่วนของ Pad 6S Pro เนี่ยอยู่ 590 กรัมนะครับ ในส่วนของ 7 Pro อยู่ที่ 500 กรัม ก็ถือว่าคุ้มครับ แลกมากับฟังก์ชันที่ได้เพิ่มมาเนาะมาในส่วนของการทำงานนะครับ ใน 2 แท็บเล็ตตัวนี้ก็รองรับ Workstation Mode นะครับ หากเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกว่า Workstation Mode คืออะไรก็นึกถึงเราใช้งาน PC หรือ Windows นะครับ มันก็สามารถที่จะแบ่งจอได้เป็นหลายๆจอนะครับ ทั้ง 2 เครื่องนี้ก็รองรับการแบ่งจอหลายๆจอเหมือนกันนะครับ รวมถึงมีการที่จะแยกเขาเรียกอะไรอ่ะ เคลื่อนย้ายนะครับ ระหว่างกันได้อย่างได้อิสระนะครับ รวมถึงทำเป็น Pop up ก็ได้นะครับ แต่ 7 Pro ก็จะเสียเปรียบกว่า เพราะว่าในส่วนของเนื้อที่ของจอเนี่ยก็จะเล็กกว่าตัว 6S Pro เนาะโอเค มาในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมาพร้อมกับ Wi-Fi 7 นะครับ ซึ่ง Wi-Fi 7 นี่ก็ใช้ไปอีกยาวนานนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางคนยังอยู่ที่ Wi-Fi 6 อยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานปัจจุบันนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนาะ เดี๋ยวไปดูผลการทดสอบการเล่นเกมบ้างนะครับ Pad 6S Pro นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ผมทดสอบอยู่ที่ Genshin Impact นะครับ เปิดอยู่ที่ Very High นะครับ ใน frame rate ที่ 60 นะครับ ลื่นเกือบตลอดนะครับ ก็ มีเฟรม drop บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะครับ แล้วก็มาที่ PUBG Mobile ครับ เปิดที่ Ultra HD นะครับ แล้วก็เปิด Extreme Frame Rate เนี่ย อันนี้เล่นได้ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ ตัวเครื่องก็มีอุ่นๆนะครับ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบร้อนอะไรนะครับ สามารถเล่นต่อได้นะครับ มาในส่วนของ 7 Pro บ้างนะครับ 7 Pro เนี่ย Genshin Impact เนี่ยเปิดอยู่ที่ High นะครับ ได้ 60 เฟรมลื่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอฉากต่อสู้ที่มีการต่อสู้เยอะๆเนี่ย เฟรมอาจจะ drop ลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ มาที่ PUBG Mobile ครับ เปิด HDR บวก Extreme เนี่ย อันนี้ลื่นมากๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัวเครื่องของ 7 Pro เนี่ยจะเย็นกว่านะครับ ก็คือระหว่างเล่นเนี่ยไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับ ก็สามารถคุมความร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นชิปเซตที่ใหม่กว่าเนาะ เจ้า Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ สรุปสั้นๆนะครับในเรื่องของคอเกมเนาะ ถ้าเกิดว่าสายเกมจริงจังเลยเนี่ย เปิดสุดทุกอย่าง ต้องไป 7 ต้องไป 6S Pro นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเล่นเกมได้ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้สุดทุกอย่างก็ 7 Pro เพียงพอนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของวิดีโอคอลนะครับ ประชุมต่างๆ ผ่าน Zoom ผ่าน Google Meet นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าของทั้ง 2 ตัวเนี่ยน่าจะเป็นสเปคเดียวกันเนาะ ก็มีความละเอียดอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ในการใช้ AI Tracking นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าของเขาไม่มี gimbal อะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแบบสามารถที่จะโยกไปแบบเนี้ย กล้องก็จะโยกตามเนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็กล้องทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทำได้ดีนะครับ ภาพคมชัด สีไม่เพี้ยนเลยนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจคือไมโครโฟนเขาดีมากนะครับ ไม่มีอาการเสียงสะท้อนหรือว่า delay อะไรเลยเนาะ แต่นิดนึงนะครับ ก็ข้อสังเกตของ 6S Pro เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบอยู่ที่ว่า ไม่รู้ทำไมเนาะ เหมือนจอใหญ่หรือกว่าหรือไงเนี่ย เขาอะมุมมองเขาจะมากกว่าตัว 7 Pro นะครับ อยู่หน่อยนึงนะครับ มาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่บอกตัว 6S Pro นะครับ เขามีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่กว่าเนาะ อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการชาร์จกลับนะครับ เป็นระบบ Hyper Charge ที่ 120 วัตต์นะครับ ก็ 0 ถึง 100 ใช้เวลาชาร์จกลับอยู่ที่ประมาณ 35-45 นาทีนะครับ เร็วโคตรๆนะครับ ใช้งานปกติก็คือดูหนังเล่นโซเชียลมีเดีย จดโน้ตบ้างอะไรบ้างเนี่ย อันเนี้ยได้ประมาณ 10-11 ชั่วโมงเลยนะ โคตรนานนะครับ ถ้าเกิดใช้เล่นเกมหนักๆนะครับ ก็ติดต่อกันเนี่ยอยู่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้อยู่นะครับ ในส่วนของ Pad 7 Pro นะครับ Pad 7 Pro มากับแบตเตอรี่ขนาด 8,850 มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ แล้วก็บวกกับเทคโนโลยีชาร์จไวนะครับ Hyper Charge อยู่ที่ 67 วัตต์นะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนังเล่นเกมนะครับ ขีดเขียนต่างๆ ผ่านปากกาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับ บวกลบประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะด้อยกว่าตัว 6S นิดนึงนะครับ ในเกมหนักๆเนี่ยสบายๆครับ อยู่ที่ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จกลับจาก 0 ถึง 100 เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 70 นาทีถึง 79 นาทีประมาณนั้นนะครับ สรุปในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือ 6S ก็ชนะครับ เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าเนาะ มาในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็รองรับปากกา Focus Pen นะครับ รองรับแรงกดอยู่ที่ 8,000 กว่าระดับนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆใช้ปากกาด้วยกันได้นะครับ ปากกาของเขาใช้ด้วยกันได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ มาในส่วนของเคสนะครับ เคสคีย์บอร์ดของ 6S Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ trackpad เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเหมือนมีเมาส์ติดมากับคีย์บอร์ดเลยเนาะ อันนี้สะดวกสบายมากๆนะครับ มาในส่วนของ 7S Pro หรือว่า 7 ธรรมดาเนี่ย 2 รุ่นนี้เขาใช้คีย์บอร์ดร่วมกันนะครับ ตัว 7 Pro กับ 7 ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของคีย์บอร์ดปกติไม่ได้มี trackpad นะครับ ก็จะเสียเปรียบนิดนึงเนาะ แต่ในต่างประเทศครับ ที่ผมเห็นมาเขาจะมีเรียกว่า Focus Keyboard นะครับ ตัวเนี้ยลักษณะก็จะคล้ายๆกับของ Apple ของ iPad นะครับ ก็ในส่วนของ Magic Keyboard มั้ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ จะมาพร้อมกับ trackpad นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กเป็น magnetic นะครับ ในการที่จะยึดติดเครื่องแท็บเล็ตกับตัวเคสคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเกิดเจ้าตัว Focus Keyboard เข้ามาเนี่ย ก็อยากที่จะให้ทาง Xiaomi นะครับ Thailand เนี่ยทำราคาไม่ต้องแพงมากนะครับ อยู่ประมาณ 3,000 นิดๆ ถึง 4,000 เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ ขายดีแน่นอนเนาะ โอเคนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันเนาะ ผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆเน้นงานหนักเลยนะ แบบงานหนักเกมโหดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ไปเลยครับ 6S Pro นะครับ 12.4 นิ้ว อันนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเน้นน้ำหนักเบา พกพาง่ายนะครับ ใช้งานทั่วไปเล่นเกมดีนะครับ ทุกอย่างดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้สุดเหมือน 6S Pro ก็มาที่Pad 7 Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เดี๋ยวจะไปให้หมดนะครับ ก็ต้องไปดูในเรื่องของราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ Xiaomi Thailand นะครับ ซึ่งเป็นช็อปของเขาให้ดูเนาะว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยในส่วนของเดือนเมษายนนะครับ 2025 เนี่ยเขาจำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ปัจจุบันนะครับทาง Xiaomi Thailand นะครับ ก็จำหน่ายเจ้า Pad 7 Pro นะครับ รุ่น RAM 8 GB นะครับ ROM 256 นะครับ อยู่ที่ 15,990 บาทนะครับ ตัวนี้แถมเคสด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ รูปแบบนี้ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว 12 กิกนะครับ 12 กิก แรม 12 ROM 2 และ ROM 512 นะครับ จะอยู่ที่ 18,990 บาทนะครับ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็จะเป็นรุ่นจอแมตต์นะครับ ก็คือจอด้านเนาะ อันนี้เหมาะกับการเขียนๆนะครับ จะอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับ ก็จะมากับแรม 12 ROM 512 นะครับ สำหรับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ไปติดจอด้านเอาก็ได้เนาะ แรม 12 ROM 512 18990 นะครับ มาดูในส่วนของ Pad 6S Pro 12.4 นะครับ มีอยู่สเปคเดียวเลยนะครับ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ 18,990 บาทนะครับ ได้สเปคเป็น แรม 8 ROM 256 นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกซื้อได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีช่องทางอื่นที่ถูกกว่านี้นะครับ แอปส้ม แอปม่วง แอปอะไรต่างๆ อาจจะมีในส่วนของโปรวันเกิดอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะไปซื้อช่องทางนั้นได้เนาะ เป็นไงบ้างครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผมทำข้อมูลมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปตัดสินใจเลือกซื้อแท็บเล็ตนะครับ ที่ถูกต้องตรงใจเหมาะสมกับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ แล้วหากเพื่อนๆนะครับ มีคำถามประการใดนะครับ หรืออยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมนะครับ รวมถึงใครมีประสบการณ์ในการใช้แท็บเล็ต2รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่อง ZukZonTV ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ได้คอมเมนต์นะครับ ได้กดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe ช่องซุกซนมาณโอกาสนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ